สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่ห้าร้อยสิบหกนะครับ อี พี ที่ห้าหนึ่งหกนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ถึงรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะมีคราบสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ หลวงพ่อทวดนั่งฐานบัวนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ เนื้อดินนะครับ เนื้อหาเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ ด้านหลังลายนิ้วมือนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ สนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อนาคนะครับพี่ เนื้อกระไหล่ทองนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ มีคราบแป้งนะครับพี่ เนื้อนวลนวลเนื้อหาเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับพี่ เนื้อพุนๆเลยนะครับ มีคราบเบ้านะครับ เนื้อเหลืองทองอร่ามเลยนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะครับ ปีสองห้าสองสองนะครับพี่ เก่าสภาพใช้นะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับ สมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ โรยผงตะไบทองนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ มีคราบเบ้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ พระขุนแผนเนื้อดินนะครับ ขุนแผนหน้าค่ายนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ขึ้นสนิมเขียวนะครับ หลังยันนะครับ หลังงูสามตัวนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อออกสีเงินเงินนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระหล่อล่ำเลยนะครับพี่ เก่าสวยเลยนะครับ เนื้อเหลืองทองอร่ามเลยนะครับ มีคราบเบ้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ สมเด็จม้วนนะครับพี่ เนื้อผงลงรักปิดทองนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ ขึ้นสนิมเขียวนะครับ เก่าสวยเลยนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระปางลีลาเนื้อดินนะครับ ปางลีลาเนื้อดินเก่านะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังยันนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับพี่ สวยคมนะครับ หลวงปู่ทิมจังหวัดระยองนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ พระปิดตาเนื้อผงนะครับ คุกลักปิดทองนะครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะมีคราบสนิมเขียวนะครับ ปีพศสองห้าสองสองนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังยันนะครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อกั่นนะครับ ปีพศสองสี่หกเก้านะครับ เนื้อโลหะเก่าเลยนะครับพี่ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทวดนะครับพี่ หลวงปู่ทวดพระนิรันตรายนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ หลังยันนะครับ เนื้อวิ่งเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ